ไปที่จังหวัดพิษณุโลก มหาวิทยาลัยนเรศวรเนี่ยก็ได้จัดนิทรรศการพิพิธภัณฑ์ผ้า เพื่อเทิดพระเกียรติแด่สมเด็จพระพันปีหลวงเช่นเดียวกันนี่นะครับ ซึ่งเมื่อวานนี้ก็มีประชาชนเข้าไปชม ภายในมหาวิทยาลัยกันอย่างเนืองแน่นเลยเนี่ยครับดูนะฮะที่อาคารพิพิธภัณฑ์ผ้ามหาวิทยาลัยนเรศวร อยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกอย่างที่ว่านี้นะครับมีการเปิดนิทรรศการที่ชื่อว่าราชนิยม รากวัฒนธรรม สู่ความสง่างามร่วมสมัยนี่นะครับเป็นการนำเอาผลงานที่เกิดจากการตัดเย็บชุดไทยพระราชนิยม ซึ่งเป็นการตัดเย็บอย่างถูกต้องตามแบบที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินี พระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงศึกษาค้นคว้าและก็ออกแบบขึ้นมา เพื่อสะท้อนถึงภาพลักษณ์และก็ความเป็นไทยสู่สายตาชาวโลก เมื่อครั้งเสด็จพระราชดำเนินเยือนต่างประเทศ อีกทั้งพระองค์ยังทรงเป็นผู้นำในการฉลองพระองค์ชุดไทยพระราชนิยมในโอกาสต่างๆเสมอมาทำให้ชุดไทยเนี่ยได้รับความนิยมทั้งในหมู่สตรีไทย และเป็นที่รู้จักในนานาอารยประเทศ โดยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ยังเคยได้ทรงพระราชทานชุดไทยจำนวน 6 ชุด ไว้ที่พิพิธภัณฑ์ผ้าแห่งนี้ เมื่อปีพุทธศักราช 2542 เพื่อให้ประชาชนได้ชื่นชม และก็สามารถนำไปเป็นแบบอย่างในการตัดเย็บสวมใส่ในโอกาสต่างๆ นอกจากนี้ทางมหาวิทยาลัยนเรศวรยังได้จัดแสดง และก็เผยแพร่องค์ความรู้เกี่ยวกับการทอผ้าไทยแบบต่างๆ ตลอดจนผลิตภัณฑ์จากสิ่งทอนำมาแสดงให้กับประสงค์นิกรและก็ประชาชนทั่วไปได้รับชมด้วย อีกทั้งยังมีการจัดทำริบบิ้นสีดำแจกให้กับประชาชนทั่วไป ไว้ใช้ติดเสื้อผ้าเพื่อเป็นสัญลักษณ์ของการแสดงความไว้อาลัย โดยท่านผู้ชมที่สนใจนะครับสามารถเดินทางไปชมนิทรรศการราชนิยม รากวัฒนธรรม สู่ความสง่างามร่วมสมัยได้ตั้งแต่วันนี้นะครับไปจนถึงวันที่ 16 กุมภาพันธ์ ปี 2569 ในวันและเวลาราชการนี่